มาจากอินโดค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มีโอกาสมาที่ตลาด ด้านหลังของโลตัสเมืองชัยภูมินะครับ มาเจอร้านกล้วยทอดอยู่ร้านหนึ่ง เป็นสูตรของอินโดนีเซียนะครับ ตามป้ายที่เขียนไว้นี่บอกว่าเป็นสูตรของอินโดนีเซีย เดี๋ยวไปรู้จักที่มาที่ไปของกล้วยทอดโมเลนด้วยกันครับผม คุณนันสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันนี่เป็นเจ้าของร้าน
จ้า
กล้วยทอด
โมเลนค่ะ
โมเลนนี่คือชื่อมาจากไหนครับ
มาจากอินโดค่ะ
อืมเป็นของเราเองไหมครับ สูตรเนี้ย
สูตรนี้ก็เป็นของแฟรนไชส์จ้ะซื้อมาจ้ะ
อ๋อแฟนชาย ชายนี่ไม่ไปรู้จักมาได้ยังไงครับ
พอดีหลานเขาไปทำงานอยู่ภูเก็ตใช่ไหม เขาไปเห็นเขาขายเขาก็เลย
ครับ อืม
แบบว่าเห็นแล้วมันไม่เคยเห็นอยู่บ้านเราไม่เคยมี
ครับ
หลานก็เลยไปว่าเออแฟรนไชส์ตรงนี้อยู่ที่ไหน เขาบอกว่าอยู่เชียงใหม่ เขาก็นั่งเครื่องไปดูเลยนะ
อืม
ไปดูอยู่เชียงใหม่เลยเขา ไปดูเออโอเคเขาก็แนะนำให้ทางญาติพี่น้องอยู่พี่ไม้ที่ ที่แรกอะลงอยู่พี่ไม้ก่อนนะคะ
คือแฟนแม่ค้าเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อแฟนคุณนันเนี่ยนะอ๋อญาติของแฟน
ญาติของแฟนจ้ะ จ้ะ
ครับ
นั่งเครื่องไปดูที่เชียงใหม่เลยแล้วก็ให้ญาติอยู่พี่ไม้พ่อแม่เขาลงก่อน
อืม ครับ
หนูก็เป็นไปเป็นเด็กรับจ้างเขาก่อนนะคะค่อยมาเป็นของตัวเอง
อ๋อทีนี้กระแสตอบรับมันโอเค
โอเคขายพี่ไม้ขายดีมากอยู่หน้าโรงเรียนวิทยา
ครับ อืม ครับ
จ้ะก็ไปเป็นลูกจ้างเขาประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วค่อยมาเปิดของเป็นตัวของตัวเองนะคะไปเป็นลูกจ้างเขาก่อนสามเดือนสี่เดือนเออโอเคเออเราอยากได้เป็นของตัวเองก็เลยหาตังค์ไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามา
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ
จ้ะ
จนนับปัจจุบันนี้ก็สิบสี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ร้านตั้งอยู่
ตลาดโนนสาทรจ้า
ตลาดนกสะทร
จ้ะ
ขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันแปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
อืม ครับ หลักๆก็จะมีกล้วย
มีกล้วยมีมันมีฟักทองค่ะกล้วยนี่เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะคะถึงจะอร่อย
ครับ อืม มันถึงจะหวานเต็มที่
จะหอมหวานจ้ะเพราะว่ากล้วยเราแบบว่าไม่ต้องไปบ่มแก๊สไม่ต้องไปทำอะไรสุกแบบธรรมชาติ
ขาประจำจะมาส่งนะครับนะ
จ้ะเอาไปทำมาส่งกล้วยส่งที่บ้าน
ครับ
ทีละสามร้อยถึงสี่ร้อยหวี
อ๋อ ต่อครั้ง
ค่ะ
สามสี่ร้อยหวีนี้ใช้เวลากี่วันหมดครับ
ประมาณ ถ้าขายดีๆหน่อยก็อาทิตย์กว่าๆสิบวัน
อ๋อ
มีสามไส้ลองมาแวะมา
อ๋อก็คือ
ชิมดูนะคะ
เราจะใช้แป้งรีดบางๆแล้วก็มาห่อ
มาห่อกับกล้วยกับมันกับฟักทองค่ะจ้ะ
อ๋อ แต่ว่าแป้งนี่จะเป็นสูตรของแฟรนไชส์เขาส่งมาให้เลย
ทำ ใช่ค่ะ
วัตถุดิบพวกกล้วยพวกมันพวกฟักทองนี่เราหา
หาเองค่ะ
ตามท้องถิ่น
ตามท้องถิ่นบ้านเรานี่แหละค่ะ มันหรือฟักทองจ๊ะ เอาเท่าไหร่ลูกยี่ห้าสามสิบจ๊ะ โอเคค่ะ ทางร้านก็ขายไม่แพงมากค่ะเริ่มต้นก็แค่ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
อ๋อยี่สิบห้าบาท
จ้า
อืม ยี่สิบห้าบาทได้กินได้กี่ชิ้นครับ
เจ็ดชิ้นยี่สิบห้าจ้า
เจ็ดชิ้นยี่สิบห้า
เอาเหมือนกันนี่ลูกจ้ะ
แล้วเป็นถ้าเป็นพวกมันพวกอะไรราคาเหมือนกันไหมครับแม่ครับ
ราคาเหมือนกันจ้า
อ๋อเหมือนกัน
จ้ะ สนใจติดต่อได้นะคะไปจัดเบรกจัดอะไรก็ได้จ้า
อืมครับ
งานเลี้ยงงานอะไรก็รับค่ะ
อืม
เมื่อก่อนก็มีโรงแรมสลัดอะไรคะ โน่นมาไปจัดเบรกอย่างน้อยก็ห้ากล่องค่ะห้ากล่องขึ้นไปห้ากล่องสิบกล่องยี่สิบกล่อง
เราไปส่งเลยครับ
ไม่ไปส่งให้ลูกค้ามารับที่ร้านเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเราไม่มีคนนะ
จ้าไม่มีคนไปส่งค่ะมีกันแค่สองตายายศูนย์ เก้า สามหกสามหก
ครับ
สองเจ็ดเก้าเก้าค่ะสวัสดีค่ะนี่ร้านกล้วยทอดโมเลนเลยค่ะอยู่ตลาดมนสาทรการันตีว่าอร่อยลูกค้ามาจากต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภอตะแวะมาชิมมาลองเบิ่งด้วยค่ะ แซ่บกรอบนอกนุ่มหวานมันเนาะค่ะเนาะ จ้าอย่าลืมมาแวะด้วยค่ะอยู่ตลาดโนนสาทรร้านแม่ค้านั้นคนสวยดีละเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งจ้า
อืมครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
จ้า
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามวันนี้ละเลียนริมทางแล้วก็แม่ค้าคุณนัน
จ้า
แล้วก็แฟนคุณนัน
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆให้ขายดีนะครับ
จ้าขอบคุณจ้าค่ะก็มาเป็นนครพนมเด้เป็นคนนครพนมเป็นคนลาวเด้ค่ะ
สำเนียงอะนะ
จ้ามาได้เป็นอยู่พี่ไม้
ใช่ผม
ก็เลยมาค้าขายอยู่ชัยภูมิหลานมาเป็นครูสอนอยู่ชัยภูมิก็เลยเอออยากไปหาค้าขายอยู่ชัยภูมิคนว่าเศรษฐกิจมันดี
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยลองมาเบิ้งจ้าก็เลยโอ้มาเบิ้งก็ดีอีหลีจ้า
อืม สิบสี่ปีแล้วนะครับเปิดขายมาอ๋อ
จ้าสิบสี่ปีค่ะตั้งแต่ลูกเรียนอยู่ป สี่ ตอนนี้
จบ
มหาลัยปีสามแล้ว
<laughs> ครับครับครับ ก็ขายอันเนี้ยนะส่งเขาเรียน
จ้าขายนี่แหละค่ะส่งลูกเรียน
อืม
Oh, the ancient Yuletide carol, la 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 la. See the blazing Yule before us, la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in Merry measure, la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, la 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 la.